ไอ้ยะ ไอ้แค่ โวยวายเลยวะ โวยวายเลยวะ เอ้ย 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 ซักดินเลย แทงดินจึบ เอ้ย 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 โอ้ใจ เอ้ย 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 ทำใส่ เอ้ย แน่ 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 ครับ พ่อลูกเขาคุยกัน แน่ แน่ อุ้ย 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 เฮ้ย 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 โวยวาย โวยวาย เอ้ย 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 ไอ้ทองมาแล้ว ไอ้ทองมาแล้วครับ
ทองมาแล้ว ทองมาแล้ว
คุณถอดเกิบทำไมฮะ
โอ้ย Safety first
Safety first
<laughs> ทองมา ทองมาแล้ว
ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ โอ้ย ยังเตลิดเว้ย แต่เล่นมุกดีนะเชษ
ปกตินะครับ เจ้าทองลงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเดินเตลิด เขาใช้คำสั่งว่าเบนมวยนะครับ เบนมวยหมายความว่า เบนนี่ก็หมายความเลี้ยวแหละ
มวยก็มวย มวยก็แปลว่ามวยนะครับ
เออ มันเป็นแค่คำอุทานเฉยๆ มาแล้ว ทองมาแล้ว
โอ้ เดินห้าขามาเลยฮะ
น่ารักมากฮะเจ้าทอง ถ้ามาหาเจ้าทองแนะนำนะครับ แขกที่จะมาหาเจ้าทอง ต้องถอดเกิบรอนะฮะ อาบน้ำก่อน พ่ออาบน้ำก่อน
เอาเลย เอาเลย ไปถูรังวะสิง ไปถูรังวะ
บริยาน
เฮ้ย บริยานนะ เฮ้ย
นอนเกลือยังดี
ให้มันเดินอย่างนั้นนะ เดิน ค่อยๆ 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 เฮ้ย เจอน้ำแล้วครับ เจอน้ำแล้ว สิงห์ มึงเตรียมแล่นนะสิงห์
นี่ โอ้ย ตรงนี้เป็นที่นอนไอ้ทองเลย ใช่ ขี่ค่ะ ตามขี่ค่ะ
เราลูกพ่อ เบาๆ เบาๆ โอ้โห โอ้ย ทองเล่นเต็มที่เลยนะครับ เห็นแต่งา โอ้โหอะไรหมุนติ้วๆงั้น เฮ้ยเรดาร์มันเล็งมาฝั่งนี้ละ นิ่งนิ่ง เอียงคือหมุนในสั่นนะเชด โอ้โหหมุน หมุน โอ้หมุน
หัดตัวเนาะ
เอ้ยตัว ทั้งคนทั้งช้างอาบน้ำด้วยกัน โอ้โห เฮ้ย อีกซ้ายพลิกขวาเลยครับ เหมือนเด็กนะเล่น เอารอดูตอนเขาขึ้นนะ โอ้หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว โอ้เห็นแต่งาขึ้น แล้วก็ อันนี้ครับคนนั้นไปทำอะไรนะ ไปสำรวจดูโซ่ ส่งนี่แปลว่า กางเกงนะครับ ส่งหลุดนี่คือกางเกงหลุดนะ เป็นภาษาอีสาน เอาครับขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้วเราต้อง หน้าเขาเท่ดีนะ พอแล้วหนังสิทะลอก
เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
นี่ไม่รอ
เดี๋ยวลูกพ่อไม่รอ
โอ้ เล่นเหมือนเด็กเลย ลืมป้าตัวเองอายุจะ20แล้ว เห็นแต่งาผม เห็นแต่ตูด เห็นตูด เอานี่
ขึ้นบนนะขึ้นบน
สิขึ้นว่า ไม่ขึ้นนะครับไม่ยอมขึ้นนะ
เอาขึ้นไม่แถกกำลังว่าสิไปคัดไหม
เฮ้ย
ตัดมาสู้เป้าตัด
กำลังว่าสิไปคัดด้วยกัน
เป่าเร็วเป่าเร็ว
เร่งสูงอีก
ส่งอีก
เป่าสูง สูงเป่า ห้วยห้วยห้วย
ห่วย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 
สูง
คือวันนั้นคือวันนั้น
เป่า สูงเป่าสูงเป่า
เห็นก็ขี่ข้านด้วย
ตักห้วย สูงเป่าสูง เป่า
อีกการ
ตามเคยเห็นต้นมาตัก
ตักเป่าตักเป่า
สูงเป่า
โอ้ยเนาะ เอานะครับเอานะครับเอานะครับ
โอ้ต้องมีรถมันเฮ็ดหยังดอก การไปหาพ่อใหญ่ทองใบมีบ่ให้ดอก
โอ้เสียงช้างไทยลองสิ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 ง เฮ้ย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 เฮ็ดคือได้เห็น ถอยกันได้กู
มันเฮ็ดคือสิเลยนั่งลงแล้ว
นั่งลงเร็ว โอ้ยโทษนะครับผมกำลังเดินถอยหลังอยู่
นั่งลง ลง
ไอ้ยะ
แรงขา
ไอ้แค่
ยกขายก
โวยวายเลยวะ โวยวายเลยวะ
ค่อยมันนี่ค่อยมันนี่ เอานิ่งเอาเฮ้ยแม่ นิ่งนิ่งนิ่ง อะไรเด้อมึง
จะไรเด้อ
กูมีอะไรกูแรงไหน
เย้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  กระหล่อนนะกระหล่อนนะ กระหล่อนนะ น่ะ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 มอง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  น่ะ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 
นิ่ง
ไม่พอใจครับเหลือกตามองพ่อแล้วน่ะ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 
โอ้มันยังเด็กน้อยทางนี้มันสามันเด็กน้อยมันมียังดอก
น่ะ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 ทิ้งทิ้งทิ้ง
นิ่งเอานิ่งเอา
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอานิ่งเอา เอา แม่ทองมึงหันมาทางโคนยังลูก เดี๋ยวมามา มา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  มา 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 มา
หิวหิวครับหิวจะไปเล่นน้ำก่อน ไอ้ทอง ล้างตีนวะล้างตีนวะ แจบลงแจบลงไอ้เหี้ยไอ้อย่าถอยละ ซักดินเลยแทงดินจุบ
นอนลง
หัวใจ ทำใส่ แน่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  เอ้ย เอ้ย อ๋อ เอ้ย แทงดิน เอ้ย ครับ สักดินเลยฮะ สักดิน เอ้ย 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 ห่วย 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 <laughs> นี่มันเช็ด ครับ พ่อลูกเขาคุยกัน แน่ แน่ อุ้ย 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 เฮ้ย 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 โวยวาย โวยวาย เอ้ย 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 ครับ เรียกกันแล้วครับ พ่อลูกเรียกกันแล้ว ไม่โกรธครับ ไม่โกรธพ่อแล้ว ไปกินอะไรมานะ โทษนะครับ มันดึกๆ ละ 6-7 โมงเย็น 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นนะครับ อิ่มครับ แล้วเชษได้เอี้ยงมาให้กินนะ ครับ ได้เครือกับหญ้าอ่อนมาให้กินนะ เครือไม้กับหญ้าอ่อนนะ มาให้ช้างกิน
เครือบำรุงน้ำเชื้อ
เครือบำรุงน้ำ นี่นะ ไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ สนใจแหวนหางช้างนะครับ หรือว่า กำไลงาช้าง เอ้ย กำไลแหวนหางช้างนะครับ อะไรต่างๆ นะฮะ ก็ทักมาได้ในเพจนะครับ